แต่คือชิมือขนาดเนาะบดมือไปมอแม่นทอดแต่เบิ้มือเจ้าแตงแต่พอเท่าฉันทอนป่วยแล้วนี่พี่น้องเวียชาแตงอ่อนรับถือท่าใจของท่านแม่นรอแจกพลบานนี่เนาะชิมืออีกทีมาแต่ตลาดก็ไปตลาดหนักมาตลาดหนักไปหาชื่อไก่ไปเพื่อนพอเท่าฉันทอนพี่น้องไอพี่ บรรยากาศมาเยี่ยมมาชมเคยปุ่มมาเบิดระบอหรือว่าจังใดพี่น้องเลยไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยพี่น้องบรรยากาศฮีดคลองประเพณีของเพื่อนมันสีเป็นจังใดคือบ้านคือเมืองเขาอยู่บ่เนาะมาแบบพุทปะเขาไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยบรรยากาศเนาะ พี่น้องเลยเปิดภาพขึ้นกตอนค่ำมืดเวลาหนึ่งทุ่มตอนนี้นะต้องกลับมาเคาอพพรเท่าสุนทรอีกทีมาเจาะมาคอยมืดคักพี่น้องเลยว่าสิมันเยี่ยมมาบึงมาสมว่าเคยพันเพชรนัไดเแน่พี่น้องเลยปั๊ตัวอะไไฟก็จะขาดแล้วมันมาพอเท่าสุนทรพรเท่าสุนทรถามหาบอ่อนหนหรือว่าจังใดอนีอ้ฮะ ไพ่มันคืออิมัมอันนี้แปลงปักดูเบาเลยทางนะามาชิมจอบเยี่ยมยามเคยเดี๋ยวระหว่างพอเท่าสุนทอนเพิ่งมาหยอกแล้วพี่น้องเลยนี่ละพี่น้องบรรยากาศตอนกลางคืนตอนค่ำหนึ่งทุ่มกันเลยฮ่า เออง้ห้อได้แลคือเอามาใช้โอ้หมักหรือไมนี่ซื่อมากินกับน้งอันนี้เชื่อพิใช้กันผักขาวโอาวรก้แกงแกงเลแกงเล้าแกงวายนีนั่นแหละเนาะใช้ t นี่แหละใช้ผักข่าวนี่บ้างโอ้นี่นี่ hết าเพิ่งดูบชุ้น่าใจอ่อนอาบน้ำเล่นมันนี่ ทำแล้วอาบแล้วบ่มันเลยโอ้โหม่นมีแป้งทาครีมแชมพูสาวสำน้อย <s up> าาวุ้นแอรฮูปนะ่า <c oughs> เอาเลย<น> <c oughs> ทำเจ้าหญิงเ <c oughs> อาเลยพระตุนทอนก็ทำวันเจ้าสายเเอาาาลยวว่่มไ้ีนคู่บุญเนาะแต่คนเอากันถนวะิทย์ยังมันได้ลูกนั่นเลยว้างามแบบนี้ว่าช <c oughs> าวตางอง่อนเจ้าก,กัตะกี้นะ ขุงนางเตงอ่อนเอากันตะกี้นะเราเขาหันสมสวยเอาแล้วไปทำอะไรคะเนียเขาหันสมสวยไดตะกี้เรายังหนุ่มเราขันบรถไปได้รีบยังได้ลุงเราพาไปถ้าเี็นรถไกได้ไงแสดงว่าเรามีเงินหลายแต่เรามาเอาทำอิกเนาะเราบอกว่าเรามีรถวิโกะเราเอาว่ามีรถวิโกะท่านเห็นตะ้เห็นตะกี้รถจักร ก็มเห็นเลยีเัฮาชื่อเขาไลันเชียลักเขาละเเอาแล้วแม่บ้ลยแล้านะสะแต่ยางมือมาได้ดย่างมือมันอไกลก็ได้มันเียดอกยนนี่วจักลตโ้ยพางหนแล้สวยๆไปเลีวหวนี่โ้ยคุาไปไแต่ล้วคยังเลยแล้วแกเคยพูดมานี่บได้นอนบนั่งจนเจ้ง เปียนกันนะเปียนกันนอนเนมีแต่พวก่าลินไผ่จันจั่น่าเราก็ได้รวมหมดเคยคุนึงจัจามองเขาไหลนะคุณมองเออจักคนโอ้เขามีบัญชีแม่โอ้ม่บ่าโจทย์ไผู้นั่นสมองผู้นี้สมองแบบนี้มัอง๋อลาภไผสมักไกจากนอนก็แล้วแต่อดีขึ้กันแล้วาอแบนี้มันได้พ้อคูคนเนาะ ป้าแต่คือชิเมื่อยขนาดเนาะบดมือไปมอแม่นทอดแต่เบิ้มือเจ้าแตงแต่พอเราฉันท้อนป่วยแล้วนี่พี่น้องเวลยเช้าแตงอ่อนนับถือท่านใจท่านเผาอีกบานแม่นรอดแจกพลบานนี่เนาะชิเมื่อยอีกทีมาแต่ตลาดกับไปตลาดหนักมาตลาดหนักไปหาชื่อไก่ไปพุ่นไปพี่เนาะชื่อไก่ไปหาไก่ให้ขุนไก่แม่ หิดคลองทางนี้เนี่ยเอาอีอรอะรเนาะแนลวพูใครเหล่าคือว่าหึ่งลลายมือแช่เราเชียวจะมาเอากระเทียมเหล่า

เราจะไปดังแกงไวายวะแกงไวาเนาะแล้วตื่นลูกพากันเฮ็ดในจังโมงมาในจังสีบสามโมงเช้าแล้วเฮ็ดต่ออีกโอ้โหจังพี่น้องจะเป็นเล้าทึงแบบพีอย่าพากันจ่ายด้อยบว่าออกไปบ่าวลีกันได้ลำบากอ่ะลบางน้ำแล้วงัยอาบแล้วโบเลียวใายกล้องเลยโบน่ารักเลยบ่ไหนได้อบ้านในไทยเจ้าเด้อ หอยบอกโบไรอแล้วนี่ไอมาเลยหนบนเด้อเออบอกสบายดีกบโบนบมืออีกมาเอาเจีะไปให้นังอีล่ะคุนี่นองลูกสาวโคกบ่าบาแม่ลูกสาวโคกจะมีผัวแล้วใช่ไหมเนาะบ่มีดกีกาันลยูกโคกเราอยู่น้ำแล้วนไปยาผลจากปะกันอ้แม่โอ้ยจะเห็นลูกสาวกคกแขวน มันอันนั้นได้คือชูงได้หุ่นน่องสี่หางน่องบม่ได้ฉ่ำอันเด้เคยมาูนแรกแล้วเบิ่งไปทักไทยเคยบ้านพ่อสว่างก็จะมาสบายดีเด้อพ่อหลวงสบายดีโอ้จมาก้อนมูเนาะนี่ละพี่น้องมาหนึ่งคนแล้วเริ่มเริ่เริ่ม่สายมาน้ำแล้วเคยกับอันุลายอันลีทั้งนี้เนาะเคย หกสิบพอเจ้าปโอ้โอ้แสดงว่าอันใช้กระเือนชบมาิย่งคนนี่ขุนนี่พี่น้องอันผัวเจ้าปะโอพิ่งหูโดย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 เอาแล้วว้าหน่อยแล้วน้อยใจแล้วย่างเมื่อได อย่างเมื่อแล้นี่ทาเอากระเจี๊ยบอยู่ใช้ชามปกเว้นปกเว้นอยู่ใช้ปกเว้นมานอนเถือนจับจับมันอยู่ใช้เขากระพูกเห็นมาอยู่เงินผูกหลังพายเตียงสิแกงวายพี่น้องนี่ก็ได้จ้าวบรรยากาศมาบุญยืนวันไปโชว์ไปเมื่อเละบัดเคยมาในร่วมแล้วกันับได้บ่บัดเคยมาในร่วมแล้วนะนับได้บ่เคยบัดมาครบหนึ่จักรคนแม่น ชิบ่ายชิบ่ายถือว่าลายเติบด้วค่ะชิปลายนี่แหละอ่าอ่ชาวบ้านเด็กเพิ่นบมได้มาลินบ่มามาคือกันเนาะมาก็จคนน้อยพูนเออดึกดึกเป็นทงหัวแลงเนาะมาอาบุกบ้าคนน้อยนี่ชาวเมืองนอนอยู่พูนวันละนอนอยู่พี่หนุ่งเจ้าเออสบายดีละสบายดีขอห้าว่าอาจารย์นะอ๋ออีคนน้อยตัวนี้นะหูจ้าวเาะเนี้ย คนน้องเป็งอนลูกน้งเพลงออนเราโวยวูยจักนุก๊จกจักบดอันนี้หางจักปีปปแปล<ะ>้วเป็นปีเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเห็ดยูใหดกินก็เป็นออ๋คนน้อยดีดีดีซอยแม่ได้หลาเด้อดำนาประหลัดยางกับไปแล้วประหลัดยางประหลัดยางตัวพี่น้องเลยมาถ่ายบรรยากาศกำคำให้เบิ้งทีมันนี่ฮู้ดูนี่เด้อ แล้วเคยเิ่นมาอยู่ในชายเสาโต้เต้นออกปะอ๋ออออนอนนอนดยดอยดอยที่รอเนี่ก็ซื้อมาขวดใช้พักเข่าปะนี่ยออดอยดอยาวพันยชาวพเนาะอปี่อเลยเรื่องเงินอันนั้นเนี ตรงอยู่ป่ะไปมันยักษ์นังยินพลวอ่านหาดแก้วพนว่าวมันบมีสมโนขวเ่งนรก็ว่ามาอยู่ไหนแล้วยังบดีสมโนยังบดข่าบ่ดีนะเราอยู่บ้านไหนแต่เราเขาก็ลึงตื่นเาเยู่บ้านไหนอันหาเขานั่นห้อยู่ ร่งานวน่านแก้วแล้วเอาเงินของเาแเอาเงินขงเขาตงอ่อนหันข้างใช้ช่ำปิ้งป่าบาานะที่น้องเป็นกระถ้อนพเท่าวะน้อทำมาแล้วคอยบะหรือว่าจังใดอะนะเรา่นี่เาดัไรากไข่อยู่ดกินยักนะซาตงอ่อนอย่าให้เด้อเวลาตัวทำเหมือกทำเมื่อ ก้วัดตัวขอบเทอัน้เนาะใช้ซื้อกมากินนี่ชหไงนะโอเคไว้พิ่นมาเราออกจุเัิ่นกินเนาะอ่มข้างห้อนไว้ยังห่อนยัห่นเลยอ่าหอโกยู่หอกยู่เลย ปาเต๋อพี่ <X Dent> <sych disappointing> นอกองคลิปนี้ก็สิมาค่ำเพราะว่าค่าเวียงน้อยน้อยหนึ่งอยู่เพื่อนเนาะก็เลยได้มาค่ำเพราะได้ว่าได้สัญญากับเพื่อนแล้วว่าจะเชื่อกาแฟมาให้บอกว่าเพื่อนไม่ต้องห่วงเรื่องกาแฟมาไหนไม่นหนเนาะเอากลับกันเด้อบ้านนี่เอาสบายดีเด้อเมื่อนเช้าสีมาใหม่เด้อเอาสบายดีอ่าโดยโดยโดยสม่ากับสมการเกี่ยวเข่าได้เลเนี่กับลาย อ้าวมันเวลากลางเว้นมันผมมีนด่สุกแล้วสุกหลายเตอะบมาเช้าเกแล้วผมอันนี้ได้โอ้เข่างามเลายปีนี่เจ้าเนาะอยู่หน้าโคผู้แห่งเป็นโงนเอาแล้วน้ได้น้ำเข่าโดยโดยโดยอ้า อ้าวโอเคพี่น้องไอคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเด้อคำโดยโดยโดยคำมืออะไรจะได้กลับแล้วพี่ต้องเดือนหรือว่าเดือตาก้งภาษาเด็กน่อยคนลาวเอินเดือนดาวพระจันทร์เนาะภาษาไทยลืมไปเอาพี่น้องเลยยั็นไดก็จูดีมีแห้งเอฟเบิร์สุคนเนาะที่ค้ามาบังมาส้มคลิปนี้แล้วก็เป็นกําลังใจให้ทาง ยูทูบเบอร์สายบุญ่องไอ้น้องของพวกเฮาที่ขามาอัพเดตตอนคําพี่น้องเอ,อ้เาาอานะาะว่าโอริเจ้ามาคําบอมาคัมนะสบายดีว่าโอริโอเคพี่น้องอคลิปนี้ก็กสีขอดจบลงตรงนี้เลยนเนาะยป็นไรกัเป็นกำลังใจให้โอเคพี่น้องไอาบ๊ายบายสบายดี